สบายดีสบายดีอีกท่านน้งนองๆทุกคนสิมาอัปเดตอ,อีกอีกสุ่มหนึ่งเนาะสำหรับไม้แมนเพราะว่ามีอ่านคนขอมาให้อัปเดตอยู่เนาะฉะนั้นชีจัดให้เติมเนาะตัวนี้ก็ลำไยบวชแค่ตัวยุลุ่มเลยเนาะบอกว่าอยู่อยู่เขตลุม่มเขตน้ำหรือเขตอ่าน่ะป่ามันก็นใหญ่ซ้ำกันเนาะตัวนี้เขาบอกว่าตัดแต่งเลยเห็นบ่ ล่อยให้ขึ้นเลยลำลำน้อยในะลำใหญ่อยู่งกันเลยส่วนลายลำใหญ่เนาะมันสิขึ้นมันสิบูมีกิ้งหลายลำน้อยมันสิมีค่อนข้างมีกิ้งหลายเนาะสําหรับการขยายพันธุ์นี่ขยายพันธุ์ตอนนังมันยังน้อยนี่ถือว่าเหตุไดนะ้เห็ดได้ดีแะได้หลายกิ่งมันจะไปขยายได้หลายเนาะลำไม้เหม่นตัวนี้ก็เขาเอามาจากซําเหนือนะอยู่บ้านเกิด ของของเขาเองเนาะเอามาตัวนี้เขาเห็นแต่น,น้อยนะเห็นแต่น,น้อยแต่ว่ามันก็เคยอ้อ,อขี่ตายคุยอยู่เนาะสำหรับตัวนี้มันเขาบุหัวอยอุเนาะบอกเลยว่าผู้ใดอย,ยากอยากกับลูกเนาะหรือว่าสนใจเขาบุหัวยุของมันเนาะและ้วเขาบุหัวว่ามันจักปีสิตายหรือว่าชิยูกบเขาไปได้ดนสมัยเนาะสำหรับผู้ที่สืบชอบกับ เอาไปขยายพันธุ์หรือว่าเอาไปปลูกตัวก็เอาไปปลูกเนาะตัวนี้จะใหญ่เนาะใหญ่มันจะใหญ่กว่าน่ะน่ะลำยูลุ่มพ่นไหนเนาะเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิแทกแทกแทกเบิ่งกันเนาะลำตัวนี้มันใหญ่กว่าหมูเบิง่งแทกเบิ่งตัวนี้อยู่ที่แป๊บหนึ่ง นนตู้13เซนเนาะตัวนี้หัว13เซนเพื่อนเอ้เซนผ้าเซนกลางนเนะาะ13เซนติเมตรเคเดี๋ยวเหาชิมาดถ่า,ายอ้อมสุ่มให้เบิง้งลักษณะมันตัวนี้เขาปล่อยเลยโบไดต์แต่งกิ่งเลยเนาะมันหกปล่อยธรรมชาติเลยเนาะโอเคเทามาถ่ายเบิง้งทางนี้ นี่เนาะสำหรับลำมันค่อนข้งางจะมืดหนาอทางน,นี่จะซื้อแน่เลยเนาะจะมีกิงหลกิ่งหลาย,ลายแต่ละมีเนี่ยนะหากออกตามขอบป้องนี่นะหลาายตมขอบป้องหลายการขยายพันธุ์นี่ถือว่าง่ายตัวนี้ง่ายแต่ว่า มันก็ะท้องใส้เวลาหน,หน้อยนึงนะในการการการต่อดนี่ต่างๆเดี๋ยวช่วงน้ำผลมันออกนอสมาอัปเดตผเบ้างอีกอันพวกนี้ลำใหม่นะลำปี คิดว่าปีพันมาเนี่ยแหละส่งผลพันมาอยู่พุ่นก็นจะมีสุมหนึ่งอีกเนาะตัวนี้ก็จะมีสุมหนึ่งในหันเนาะจะหงหกในน้อยหนึ่งก็มีไม่ไม่สักพร้อม เค okay, นะขอจบสัานี้ก่อนการอัปเดตส่วนภัยสำหรับไม่แมนผู้ที่ซื้อซอมไม่แมนนะ